สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวน้ำฝนแก้วพวง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนทุ่งบ่อวิทยา ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ สำนักงานกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ปัจจุบัน ดิฉันจัดทำการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นป สี่ ดิฉันพบว่านักเรียนทุกคนไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ ถามไม่ตอบถึงแม้จะเป็นคำถามพื้นฐานง่ายๆที่ใช้สื่อสารในห้องเรียน จากการสอบถามความคิดเห็นของนักเรียน นักเรียนให้เหตุผลว่านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนทำไม่ได้ เมื่อนักเรียนไม่กล้าที่จะพูด กลัวพูดผิด แสดงให้เห็นว่านักเรียนเริ่มมีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ดิฉันจึงคิดหาสาเหตุและสรุปสาเหตุได้ดังนี้ค่ะ สืบเนื่องจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ภาคเรียนที่สอง ตลอดจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และโรงเรียนทุ่งบ่อวิทยาได้ตั้งอยู่บนเขตพื้นที่สีแดง จึงไม่สามารถเปิดทำการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้ ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์และ on hand แต่บริบทของชุมชนส่วนมาก พ่อแม่ของนักเรียนได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัด นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ไม่ได้มีระบบอินเทอร์เน็ตที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ จึงทำให้นักเรียนต้องเรียนรู้ในรูปแบบ on hand ซึ่งข้อเสียของการเรียนรู้ในรูปแบบ on hand คือ ครูและนักเรียนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการสื่อสารหรือสนทนาภาษาอังกฤษแบบ face to face ซึ่งทำให้ผู้เรียนอ่อนประสบการณ์ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ เมื่อนักเรียนไม่เข้าใจทำไม่ได้ก็รู้สึกว่ามันยาก และคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ยากสำหรับตนเอง ผู้เรียนจึงเกิดอคติ และมีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ก็ได้มีนโยบายเพื่อส่งเสริมและขับเคลื่อนการพูดภาษาอังกฤษตามโครงการ Let's Speak English Out โดยมอบหมายให้โรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัด ได้มีการส่งเสริมการพูดภาษาอังกฤษในทุกๆวัน เพื่อสร้างความเคยชิน และสร้างความกล้าให้พูดให้นักเรียนกล้าพูดภาษาอังกฤษ ดิฉันจึงได้แทรกกิจกรรมการสนทนาถามตอบ ลงในแผนการจัดการเรียนรู้ ก่อนทำการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละชั่วโมง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมิน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงสนใจตั้งใจ ที่จะพัฒนาและแก้ไขปัญหานี้ ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็คือไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ โดยดิฉันได้ทำการศึกษาเทคนิคการสอนแบบ Active Learning การสอนแบบนี้ผู้เรียนจะสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ตามความแตกต่างของแต่ละบุคคล การเรียนวิธีนี้เป็นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม นักเรียนได้ลงมือทำ ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานและท้าทาย เสริมพลังทางบวกให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ดิฉันจึงได้ออกแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning เรื่อง Monster ซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนชื่นชอบและให้ความสนใจ ด้วยเทคนิควิธีการสอน ห้า ขั้น คือ Fun Start Smart Learning Doing Together Understanding Doing by Yourself เพื่อใช้พัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ เพื่อเชื่อมโยงสู่การพูดภาษาอังกฤษของนักเรียนค่ะ เรามาดูขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นแรกที่ฉันให้ชื่อว่า Fun Start อ่า เป็นขั้นนำเข้าสู่บทเรียนด้วยความสนุกสนาน ในขั้นนี้ผู้เรียนจะเกิดความผ่อนคลายนะคะ โดยการเต้นประกอบเพลง Head Shoulders Knees and Toes หลังจากนั้นก็จะจำลองภารกิจโดยการเรียนรู้จะเน้นกระบวนการกลุ่มก่อนนะคะ คละผู้เรียนตามความสามารถเก่งกลางอ่อน ทำให้เกิดการเรียนรู้ระบบกลุ่มเพื่อช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในเบื้องต้นค่ะ แต่ละกลุ่มจะแข่งขันกิจกรรมแปะดีมีรางวัล โดยใช้สื่อการสอนบอร์ดเกมที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ บอร์ดก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ นี่คือตัวอย่างของบอร์ดเกม แล้วก็มีคำศัพท์ที่นักเรียนสามารถแปะ แล้วก็แกะออกมาได้ค่ะ นักเรียนก็จะเกิดความสนุกสนาน แล้วก็ได้ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ part of body ค่ะ แล้วก็ได้ทบทวนประโยคที่ได้เรียนผ่านมาแล้ว คุณครูกระตุ้นให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วม โดยกลุ่มใดแปะคำศัพท์ได้ถูกต้องมากที่สุด จะได้รับลูกบอลหนึ่งลูก ซึ่งแต่ละกิจกรรมลูกบอลหนึ่งลูกจะเท่ากับหนึ่งคะแนนนะคะ ขั้นต่อไปขั้นที่สอง Smart Learning ขั้นการเรียนรู้อย่างชาญฉลาด ในขั้นนี้ดิฉันจะเปลี่ยนบทบาทจากครูเป็นผู้พูดนักเรียนเป็นผู้ฟัง เป็นการจัดการเรียนการสอนในแบบ มีส่วนร่วมในการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมนะคะ นักเรียนจะได้ช่วยคิดและช่วยดำช่วยเดาคำศัพท์ใหม่ๆ ได้ฝึกแปลประโยคร่วมกับคุณครู เน้นให้นักเรียนได้คิดและฝึกพูดประโยคจากองค์ความรู้ที่ได้รับ เมื่อนักเรียนเริ่มเข้าใจโครงสร้างของประโยคแล้ว ก็เริ่มเข้าสู่ภารกิจที่สอง คือภารกิจระดมความคิดพิชิตประโยค ซึ่งสื่อการสอนที่ใช้ก็จะเป็นรูปภาพสัตว์ประหลาดที่คุณครูเตรียมไว้ค่ะ แต่ละกลุ่มจะต้องทำการจับฉลากรูปภาพของสัตว์ประหลาด แล้วช่วยกันพูดประโยคเพื่อบรรยายถึงลักษณะของสัตว์ประหลาดตัวนั้นๆให้ได้มากที่สุด กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม โดยแต่ละกลุ่มจะได้รับลูกบอลหนึ่งลูกต่อการพูดหนึ่งประโยค กลุ่มใดพูดประโยคได้มาก ก็จะมีจำนวนลูกบอลสะสม ได้มากของตามแต่ความสามารถของแต่ละกลุ่มค่ะ ขั้นที่สาม doing together ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นที่นักเรียนจะได้ลงมือทำร่วมกัน ในขั้นตอนนี้แต่ละกลุ่มจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อเชื่อมโยงสู่การพูด โดยใช้องค์ความรู้ที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ นักเรียนได้เพลิดเพลินกับการแต่งแต้มสีสัน โดยแต่ละกลุ่มจะช่วยกันวาดภาพสัตว์ประหลาดตามจินตนาการที่ ตามจินตนาการของนักเรียนเองให้สำเร็จตามเวลาที่กำหนด และเมื่อวาดภาพเสร็จสิ้นแล้ว แต่ละกลุ่มจะต้องฝึกพูดบรรยายประโยคถึงลักษณะของสัตว์ประหลาดตัวนั้นๆที่นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันสร้างขึ้นค่ะ และในขั้นที่สี่ understanding ขั้นของความเข้าใจ ขั้นตอนนี้เป็นการวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียน โดยแต่ละกลุ่มจะออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน แล้วก็นำเสนอผลงานของตัวเอง และก็ช่วยกันระดมความคิดเพื่อเสนอและประโยคบรรยายลักษณะของสัตว์ประหลาดที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มจะมีความกระตือรือร้นในการสร้างประโยค เพื่อจะได้สะสมลูกบอลให้ได้มากที่สุด เมื่อนำเสนอครบทุกกลุ่มแล้ว คุณครูก็กล่าวชื่นชมให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าในตัวเอง และมีความเชื่อมั่นที่จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น รวมถึงสะท้อนข้อมูลในส่วนที่นักเรียนยังต้องพัฒนาต่อไปค่ะ ในขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ห้า doing by yourself เป็นขั้นตอนของการลงมือทำด้วยตัวเอง เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้โดยกระบวนการกลุ่มแล้ว นักเรียนมีความรู้ความมั่นใจขึ้นในระดับหนึ่ง ขั้นสุดท้ายนี้ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้โดยการสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยตัวเอง ตามความสามารถของผู้เรียนนะคะ โดยครูมอบหมายให้ นักเรียนทุกคนนำความรู้ที่ได้รับไปสร้างสรรค์ชิ้นงาน วาดภาพสัตว์ประหลาด หรือตัวการ์ตูนตามที่นักเรียนชื่นชอบ แล้วเขียนบรรยายถึงลักษณะของรูปภาพ พร้อมทั้งฝึกพูดประโยค เพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียนในชั่วโมงต่อไป และนี่ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยวิธีการสอนที่ดิฉันตั้งใจออกแบบขึ้นมา ห้า ขั้นตอนนะคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถพัฒนาแก้ไข และเสริมสร้างความมั่นใจให้ผู้เรียน กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษให้มากขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ